โอ
หลอก
้
ผู้หญิงเลวดอทอ
ทอง
อ๋อ
พูดไปครึ่งข่าวเองชัยธวัฒน์
เนี่ย เราไม่เคยถึงเป้าหมายมันต้องจัดยาวถึงบ่ายสาม
อ้าวเห็นไหมก็เน้นย้ำว่า
ทีนี้ชัยธวัชบอกว่าคือมันเป็นความเสียหายของสังคมไทยทั้งหมดซึ่งเรากำลังจิว่าไม่ใช่ชัยธวัชหลงตัวเองและเป็นของผู้มีอำนาจซึ่งเราอยากกำลังจะบอกว่าชัยว่า
ไม่ใช่ ครับ
อืม
ให้พูดมาตรงๆว่าผู้มีอำนาจมากกว่าคือใคร
อืม
ผู้มีอำนาจมากกว่าคือใครเธอต้องกล้าพูดกล้าที่จะแสดงออกต้องกล้าพูด
อืม
เสร็จแล้วเขาบอกว่าการยุบพรรคการเมืองนั้นมันไม่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาทางการเมืองแต่อย่างใด
อืม
เขายุบพรรคการเมืองมันไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาทางการเมืองคนละเรื่องชัยธวัชมึงอย่ามารวมกัน
อืม อืม
การยุบพรรคการเมืองคือการยุบพรรคการเมืองปัญหาทางการเมืองคือปัญหาทางการเมืองแต่การยุบพรรคการเมืองเพราะปัญหาของพรรคการเมือง
ใช่
ปัญหาของพรรคการเมืองก็คือว่าพรรคการเมืองนี้นั้นชูนโยบายในการแก้ไขมาตรา
อืม
112 ซึ่งจะเซาะก่อนหมอนทำลายสถาบันสูงสุดสถาบันสูงสุดนั้นเนี่ยวันนี้บางคนจะรักหรือไม่รักไม่รู้แต่สถาบันสูงสุดนั้นเนี่ยมีมายาวนานตั้งแต่ครั้งเมื่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันนี้สถาบันสูงสุดนั้นคือสายเลือดของเราสายทานของเรา culture ของเรานี่คือรากเหง้าของเราเราจะพูดว่ารากเหง้าเราเนี่ยเรายังตู่เลยเพราะเตี่ยกงเรามาจากซัวเถาพ่อเราเกิดในแผ่นดินนี้แม่เราเกิดในแผ่นดินนี้เพราะฉะนั้นเราเป็นคนจีนที่มาอาศัยแผ่นดินนี้เกิดแล้วยืนอยู่ที่นี่เรียนที่นี่กินที่นี่เติบโตทำงานที่นี่แล้วตายเอาดินกลบหน้าที่นี่เพราะฉะนั้นเราต้องรักในแผ่นดินเกิดถูกไหมมีใครลุกขึ้นมาทำลายรากเหง้าของเราแม้เราจะพัฒนาไปข้างหน้าไกลแค่ไหนก็ตามทีต้องไม่ทิ้งรากเหง้าของเราเองใช่ไหมอันนี้เนี่ยชัยธวัชพูดผิดละเอาอันนั้นจับอันนี้แล้วผสมรวมกันตามภาษานักเขียนการยุบพรรคการเมืองคือยุบพรรคการเมืองที่ทำผิด คุณทำผิดคุณถูกยุบถูกไหม บอกฉันก่อนว่าอันนี้ถูกไหมคุณทำผิดคุณถูกยุบไม่นั้นวันนั้นคุณเป็นนายกไปแล้วชาดาไทยเศรษฐ์ลุกขึ้นยืนขณะที่อนุทินนั่งข้างหน้าชาดาบอกว่าคุณถอยเรื่องมาตรา112สิ 71 คนผมให้คุณเลยอนุทินพยักหน้าอึกอึกเขาไม่ถอยเขารับโทรศัพท์เขาไม่ถอยเมื่อคุณไม่ถอยเราไม่โหวตให้เพื่อไทยขึ้นมาเป็นคุณก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภา
ผมโหวตให้ อืม
โดนตัดสินยุบพรรคอีกคุณก็ยังมากกว่าประชาธิปัตย์ไม่มีใครมากกว่าไม่มีใครน้อยกว่าประชาธิปัตย์แล้วเพราะประชาธิปัตย์น้อยที่สุดแล้ว
อ้าว
ประชาธิปัตย์จะมีวันเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาได้พี่
ไปพาดพิงเขาอีกนี่ต้องไปอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนทั้งสองครั้งตั้งแต่ที่ธรรมศาสตร์กับคราวนี้
อันนี้ก่อน ยุบพรรคการเมืองเพราะพรรคการเมืองทำผิดไปสู่การแก้ไขปัญหาทางการเมืองไม่แก้ปัญหาทางการเมืองปัญหาทางการเมืองมีมากมายหลายประการนักการเมืองชั่วพรรคการเมืองชั่วนักการเมืองสารเลวพรรคการเมืองสารเลวนักการเมืองดีก็ดีพรรคการเมืองดีก็ดีเราต้องการคนคุณภาพเข้าไปอยู่ในสภาที่สร้างมาอย่างแพงๆนี่แหละอันนี้คนละเรื่องกันอย่ามากองรวมกันอย่าเอามาเกี่ยวกันอย่าเอาตีนไปเกี่ยวเรื่องคนอื่นเข้ามาสองชัยธวัชบอกซ้ำร้ายอาจนำไปสู่การขยายความขัดแย้งทางการเมืองอย่างไม่มีที่สุดถ้าไม่มีใครปลุกปั่นยุยงปลุกปั่นความขัดแย้งไม่มีพวกแกเนี่ยถนัดในการยุยงปลุกปั่น
ถูก อืม
ลั่นกระแสเพื่อให้ทุกคนให้เกิดความชิงชังซึ่งกันและกันเกลียดซึ่งกันและกันไอ้เราก็บอกว่ารักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยบ้านเกิดเมืองนอน
อืม
อืม
มันก็บอกว่าไม่ใช่ เราจะต้องแบบมีประเทศไทยรัฐไทย
อืม อืม
อันเนี้ยยุยงปลุกปั่นเขาบอกว่าสวนทางกับความคาดหวังของพี่น้องหลังจากที่มีรัฐบาลที่ไม่ได้จะมาจากการรัฐประหารแล้วตอนรัฐประหารชัยธวัชมึงอย่าพูดตั้งแต่รัฐประหารคือคนพูดนี้นะเธอต้องมึงกูกับมันละ
ครับ
คือพูดกับมันดีๆไม่ได้
อืม
อย่าพูดตั้งแต่วันที่รัฐประหาร ต้องดูกันว่าก่อนหน้ารัฐประหารนั้นเนี่ยอีปูเนี่ยมันทำยังไงไว้กับประเทศไทย
อืม
อีปู มันทำยังไงไว้กับประเทศไทย
อีปูและไอ้แมว
อืม
โครงการรับจำนำข้าวนะรู้จักไหมชัยธวัช
อืม
เช้าตื่นมากินข้าวหรือเปล่า และรู้ไหมว่าโครงการนี้เสียไปกี่แสนล้านบาททุกวันนี้ประเทศนี้จะต้องเอาเงินภาษีแทนที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มันตลาดเงียบตลาดวายกันเนี่ย
อืม
จะต้องเอาเงินเนี่ยมาจ่ายค่าใช้จ่ายที่มันเสียหายจากที่ยิ่งลักษณ์มันบริหารไว้ด้วยความโง่อีหัวถั่วเขียว
อืม
ใช่ไหม
อย่าไปเถียงกันนะภูมิธรรมก็บอกว่าการทุจริตเป็นความผิดเพียงเล็กน้อย
พ่อมันเนี่ย
Your mom your dad
ฟาด
โอเค
Your mom your dad
โอเคหนูเรียนมาทัดทอง
ดูดีไหม
หนูเรียนมาทัดทอง
อะไรก็ต้องไปแล้วสิไปคุณโอมไปเรียกร้องแล้วข้อสอบ
หนูเรียนมาทัดทองหนูก็บอกว่าพ่อมึงนะ
จ้า นี่
แต่พี่ UCLA
เราบอกนะคุณปองเขาเป็นศิษย์เก่าวัฒนธรรมคนบอกอาจารย์กบอำบอกจริงฉันรู้
คือตอนแรกจะไปสอบโรงเรียนอื่นแล้วไม่ได้เว้ย